ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มีเมนูอันหนึ่งที่ถ้าคนไทยเนี่ย ไปเมืองจีนแล้วจะงงนะฮะ เห็นเป็นไข่ตุ๋นดูท่าทางน่าทานนะครับ แต่พอชิมปุ๊บ อ้าว มีมีเม็ดเก๋ากี้ด้วยนะฮะ แต่พอชิมปุ๊บมันเป็นรสหวานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยเขาปรุงรสมาต้มในน้ำข้าวหมากครับ นี่ฮะ เห็น เดี๋ยวตักให้ดูจะเห็นเป็นข้าวๆอยู่นะฮะ เป็นน้ำข้าวหมากรสหวานนะครับ นะฮะ นี่ครับ แล้วเป็นไข่ ไข่ตุ๋นแบบตุ๋นเป็นอย่างเงี้ยละเอียดเป็นฝอยๆในน้ำข้าวหมาก ทีนี้มีอีกอันก็คือ บางทีเห็นขนมเมืองจีนนะครับ โอ้โหร้อนๆเป็นเหมือนกับบัวลอยน่าทานนะครับ แล้วก็ พอตักเข้าไป อ้าว เขาใส่น้ำข้าวหมากด้วยนะฮะ คนจีนชอบทานข้าวหมากมากนะครับ ไม่ใช่แต่คนไทยอย่างเดียว แล้วก็ใส่ในขนมหลายอย่าง อย่างขนม อย่างอันนี้เนี่ย จะเป็นซุปอยู่ในบุฟเฟ่ของโรงแรมอาหารเช้าโรงแรมนะครับ แล้วก็มีขายเป็นขนมมีอะไรอย่างเงี้ย บัวลอยใส่น้ำข้าวหมากนะฮะ นั้นใคร ไม่ได้ทานน้ำข้าวหมากนะครับ ก็ แนะนำตรงนี้เอาไว้นะครับ นะครับ ถ้าใครไม่ชอบทานข้าวหมาก เห็นเป็นบัวลอย เห็นเป็นอย่างนี้ บางทีเป็นน้ำข้าวหมากนะครับ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการเดินทางครับ แล้วพบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai ครับผม